มาทำคอนเทนต์หาของกินที่ถนนคนเดินอร่อยมาก 50 ทุกกล่อง วันนี้นะคะเรามาทำคอนเทนต์หาของกินที่ถนนคนเดินนะคะ ด้วยงบ 500 บาท ข้างในมีอะไรน่ากินบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
มาดูนะคะว่างบ 500 บาทอะได้อะไรกินบ้างนะทุกคน อันนี้แบบว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากกินอะไรก็กิน
ปลาหมึกย่าง ของโปรดของโปรด เห็นปุ๊บวิ่งใส่เลยครับผมนี่ครับ ครับผม
น้ำจิ้มร้านได้ไหมคะ
ครับ เย้ได้แล้วได้แล้ว
ร้านที่สองนะคะทุกคน
เต้าหวยค่ะ หรือว่าพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนมสดค่ะ อะไรดีเอ่ย
เอาเป็นเต้า
เป็นอ่า
หวยได้ไหม
ค่ะ เปิดไหมคะ
เดี๋ยวเอาไปใช้ข้างใน
ได้ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
แก้วละ 20 บาทค่ะ
20 บาทจัดไปแล้ว ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
มาแล้ว 410 บาท
เหลืออยู่410 บาท
กินอะไรดีกินอะไรดีกินอะไร
ของกินเยอะมากเลย
เลือกไม่ถูกนะทุกคน
ใช่
อยากกินอันเนี้ย
เอาไปค่ะ
นู่นนู่นนู่นไหนนะคะ โอเคเอาตัวไหม
เอาไหมหนึ่งค่ะไปเลยนะคะใส่ถุงใส่ถุง
ครับ ซูชินะครับ แยกไปใช่ไหม ได้มาแล้ว
คนเจอแล้วนะทะเลดองนะคะต่อไป ขายยังไงนะคะ
มี100 200 300ค่ะ
น้ำลายแตกเลย
รอ น่ากินมาก นี่นะคะเราเหลืองบ250 บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแบบเป็นข้าวนะ อาหารจานหลักอะไรแบบนี้นะร้านข้าวในตำนาน ทุกคน ชอบมากอร่อยมาก50ทุกกล่องนี่ทุกคนดูนะ กล่องละ50 บาทนะคะทุกคนแต่ว่าคุ้มมากอ่ะ100นะคะ
ได้แล้วข้าวตำนาน
ไป นั่งกินหาโต๊ะก่อน
มาซื้อน้ำมาซื้อน้ำ
ตอนนี้ไม่มีโต๊ะว่างเดี๋ยวยืนรอก่อนอันนี้เฉพาะแบบเป็นของกินเล่นนะทุกคนแล้วก็ข้าวนะคะ งบเหลือ100
ไว้ซื้อขนมหวาน
ไว้ซื้อของหวานกิน ตอนนี้รอโต๊ะก่อนนะคะทุกคน
โต๊ะนี้หรือเปล่าเดี๋ยวใจเย็น
ได้แล้ว มันไม่ใช่เหลือ100ท็อปถือไว้อีก40นะคะเหลือ140ตอนนี้กำลังจัดแจงอยู่ จริงๆนะทุกคนเราอ่ะจะกะว่า ซื้อไปกินไปเดินเดินกินไปนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะมาตรการโควิดเนาะก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะคะทุกคนมาหาโต๊ะกินนั่งกินตรงนี้ดีกว่า
ทำเลยทำเลย
เป็นไงบ้าง
ก็ห่อหมกอ่ะ
เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวเรื่องฟ้าและฝนต้องอดทนไม่ทนก็อดตายเพียงเศษอาหารในจานเท่านั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านไม่ต่อมา
A few moments later.
เรายังเหลืองบอีก140นะคะอันนี้ก็นั่งกินเสร็จแล้วแล้วก็ไปหาของหวานกินกันต่อ เดินหาก่อนมีอะไรกินบ้าง นำเลยค่ะ
เราต้องเอาอันนี้
ก็ไปหาของหวาน
เต้าหู้ทอดเต้าหู้ทอด
40
เอออะไรดีอ่ะ ขนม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 
เอาชุดเล็กครับ
มีไส้อะไรบ้างคะ
ตอนนี้เหลือไอ้ทองกับไส้เค็มนะคะ
โอเคครับพากันได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ครับ
เฮ้ยไอติม ไอศครีมกะทิสด น่ากินนะไม่กิน เดินไปไม่รอเลย เป็นไง
ไอ้นี่ฮาเลยอ่ะ
ทำไม
นึ
ทำไมนะ
กว่าขนมรังผึ้ง
แล้วก็
มันเป็นบัฟเฟิล อุตส่าห์รีบเดินมา เงินเหลือ70 บาทนะครับ
กินอะไรอีกไหม
อยากกินขนมหวานอะไรอีกก็ของหวานไม่ใช่ขนมหวานนี่ของหวาน
เออของหวาน กินอะไรอ่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่วอฟเฟิลฮ่องกงนะคะ
นี่อะไรเนี่ย
อ๋อเราเลือกได้เลยว่าแบบไหนใช่ไหมคะเอาเป็นเซตผลไม้ก็ได้ค่ะ ของหนูใช่ไหมคะโอเคโอเคค่ะ
นี่ช้อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนจบแล้วจบทริปวันนี้นะคะปิดแมสก็ไม่รู้จะกินยังไง
ตรงกลางเลย
พุงกลางแล้วตอนเนี้ยอ่ะงบเหลือเท่าไหร่
11 บาท
500เหลือ11 บาทของกินที่ถนนคนเดินกระบี่นะคะบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะมาเที่ยวที่นี่นะไปกินตามได้นะอร่อยทุกร้านเลยค่ะทุกคนค่ะก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย